Buddhaṃ saraṇaṃ
คนหลอกลวงหมายถึงคนที่พูดโกหก พูดแต่เรื่องที่ไม่เป็นความจริง หรือการพูดให้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ด้วยประสงค์เพื่อจะให้ผู้อื่นเข้าใจผิด เรียกว่าหลอกลวง บุคคลที่ชอบหลอกลวงมักเป็นคนเย้อหยิ่ง เพ้อเจ้อ อวดดี และเป็นผู้ไม่ตั้งมั่น อันหมายถึงบุคคลผู้ไม่มีความแน่นอน หรือความมั่นคงแห่งการดำเนินชีวิตที่ประกอบไปด้วยคุณธรรมทางพระพุทธศาสนา เมื่อเป็นเช่นนี้เขาจึงตกอยู่ในฐานะที่ลำบาก บุคคลทั่วไปตั้งข้อรังเกียจ อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมไม่เป็นปกติสุข เพื่อนฝูงตีตัวออกห่างเป็นส่วนเกินของสังคม เขาจึงมีชีวิตอยู่ด้วยความโกหกหลอกลวงไปเป็นวันๆ จึงเป็นคนที่ไม่มีความเจริญงอกงามในธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว ฉะนั้นบุคคลที่มีชีวิตความเป็นอยู่ด้วยการหลอกลวง จึงเป็นที่รังเกียจและไม่ต้องการของคนโดยทั่วไป ส่วนผู้ที่มีชีวิตอยู่ด้วยการไม่โกหกหลอกลวง มีการดำเนินชีวิตที่มั่นคง ประกอบไปด้วยความขยันขันแข็ง และมีคุณธรรม จึงเป็นผู้เจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา
Gacchāmi.